ถ้ากิจการมีการขายในประเทศและต่างประเทศส่งออกด้วยกรณีนี้ต้องเฉลี่ยภาษีซื้อไหมคะกรณีสินค้าเป็นน้ำมันปาล์มดิบขายในประเทศและต่างประเทศจะมีภาษีซื้อจากการส่งออกต้องเฉลี่ยไหมกิจการขายหมูสดและผลิตภัณฑ์แปรรูปหมูในกิจการเดียวกันแต่รายได้ขายหมูสดมากกว่ารายได้ขายสินค้าแปรรูปหมูเฉลี่ยแล้ว 97 : 3 อยากทราบว่าต้องเฉลี่ยไหมบริษัทจด VAT รับส่งอาหารให้บริษัท A โดยคิดค่าบริการเป็นระยะทางแต่ตอนส่งเกิดความเสียหายทำให้ลูกค้าไม่รับอาหารทำให้บริษัทเรียกเก็บค่าชดเชยกับบริษัทคำถามค่าชดเชยเสียหายนี้ออกใบลดหนี้หรือไม่ต้องออกคะหรือต้องออกเอกสารอะไร ถ้ากิจการมีการขายในประเทศและต่างประเทศส่งออกด้วยกรณีนี้ต้องเฉลี่ยภาษีซื้อไหมคะไม่ต้องนะครับ นะส่งออกด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเป็นการ การจะเฉลี่ยภาษีซื้อเนี่ยมันคือ VAT และ non VAT นะครับแต่ถ้าคุณบอกว่าส่งออกมันอยู่ในระบบ VAT นะครับก็ไม่ต้องเฉลี่ย เนาะไม่ต้องเฉลี่ยนะครับ แสดงว่าอยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มทั้งคู่อย่างนี้ไม่ต้องเฉลี่ยนะครับยกเว้นว่าคุณส่งออก เช่นอะไรอ่ะ ข้าวสารอย่างเงี้ย นะครับคุณขายในประเทศเนี่ยก็ได้รับยกเว้น นะครับเป็นธุรกิจแต่คุณส่งออก คุณขอเข้าระบบการส่งออกเป็น 0% นะครับอย่างเงี้ย นะก็จะต้องเฉลี่ยละว่าขายในประเทศเท่าไหร่ส่งออกเท่าไหร่คือมันจะต้องมี VAT และ non VAT ในกิจกรรมเดียวกันนะครับในบริษัทเดียวกันถึงจะมีการเฉลี่ยภาษีนะ ถ้ามันเป็น VAT ทั้งคู่ก็ไม่ต้องเฉลี่ยครับ กรณีสินค้าเป็นน้ำมันปาล์มดิบขายในประเทศและต่างประเทศค่ะ จะมีภาษีซื้อจากการส่งออกต้องเฉลี่ยไหมต้องเฉลี่ยนะครับเพราะน้ำมันปาล์มในประเทศเราได้รับยกเว้นใช่ไหมครับนะซึ่งเราต้องจดภพ09ให้ละเอียดนะครับว่า เราส่งออกเนี่ยเราอยู่ในระบบ 7% ในระบบ VAT ภาษีขาย 0% นั้นเราจะต้องแยกนะครับว่าอันไหนส่งออกภาษีซื้อที่เกิดจากการส่งออกคุณไปขอคืนได้ นะครับส่วนภาษีซื้อ ที่อยู่ในประเทศเนี่ย นะครับที่ขายน้ำมันปาล์มดิบในประเทศเนี่ยอันนี้คุณได้รับยกเว้น นะครับ คุณก็เอาไปถือเป็นรายจ่าย นั้นภาษีซื้อที่เกิดขึ้นถ้ามันอะไรที่มันแยกไม่ได้ระหว่างกันคุณจะต้องเอามาเฉลี่ย กิจการขายหมูสดและผลิตภัณฑ์แปรรูปหมูในกิจการเดียวกันแต่รายได้ขายหมูสดมากกว่ารายได้ขายสินค้าแปรรูปหมูเฉลี่ยแล้ว 97 : 3 อยากทราบว่าต้องเฉลี่ยไหมไม่ต้องเฉลี่ยนะครับ นะถ้าฝั่งใดมากกว่า 90% ตอนนี้คุณขายหมูสดตั้ง 97% ซึ่งมันมากกว่า 90% แล้ว นะครับภาษีซื้อที่เกิดขึ้นก็ให้ไปถือเป็นรายจ่ายทั้งจำนวนนะครับไม่ต้องเฉลี่ยภาษีซื้อครับ บริษัทจด VAT รับส่งอาหารให้บริษัท A โดยคิด ค่าบริการเป็นระยะทางแต่ตอนส่งเกิดความเสียหายทำให้ลูกค้าไม่รับอาหาร ทำให้บริษัทเรียกเก็บค่าชดเชยกับบริษัทคำถามค่าชดเชยเสียหายนี้ออกใบลดหนี้หรือไม่ต้องออกคะหรือต้องออกเอกสารอะไร จด VAT รับส่งอาหารที่จริงรับส่งอาหารเนี่ยมันเป็นขนส่งเนาะ มันเป็นบริการเหรอครับ นะที่จริงรับจากอีกจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งเนี่ยกิจกรรมมันน่าจะเป็นขนส่งนะแต่ถ้าคุณรับเป็นบริการเนี่ย นะครับค่าเสียหายเนี่ย มันเป็นการเสียหายเนี่ยมันก็คงไม่ต้องออก VAT นะครับเพราะเขาเรียกเก็บค่าเสียหายเรามานะครับค่าชดเชยเสียหายนี้ก็ถือว่าเป็นผลเสียหายจากการประกอบกิจการสามารถเป็นรายจ่ายได้ นะครับ แต่ว่ามันจะลดหนี้ยังไงล่ะ นะเพราะมันไม่ได้ มันต้องอยู่ในเงื่อนไขนะการจะออกใบลดหนี้ว่าถ้าคุณส่งอาหารช้า บริการล่าช้า แต่เราก็ส่งถึงที่แล้วนะส่งช้า ในความรู้สึกผมนะผมตอบด้วยความรู้สึกว่าไม่น่าจะออกใบลดหนี้ได้ครับไม่น่าจะเข้าเงื่อนไขนะครับออกแค่ใบรับเงินแล้วเอามาถือเป็นรายจ่ายทั้งจำนวน